สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอ๋นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอ๋จะมาทำยำขนมจีนแซ่บๆนะคะ นี่นะโอ้นะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็ส่วนผสมเลยนะคะ ส่วนผสมแรกอันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วแต่เลยอันนี้เนาะแล้วก็จะตามต่อด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลา3ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วต่อด้วยน้ำปลาร้านะ อันนี้เป็นน้ำปลาร้าต้มสุกนะคะแม่โอ๋ใช้อยู่6ช้อนโต๊ะนะคะ ช้อนก็แม่โอ๋ก็จะ ใช้เป็นช้อนโต๊ะแกงนะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะพอน้ำตาลเริ่มละลายแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตามต่อด้วยมะนาวนะคะ อันนี้แม่โอ๋ใช้อยู่3ลูกนะคะ อันนี้คือแบบน้ำเยอะนะ ถ้าเกิดน้ำไม่เยอะก็ต้องเพิ่มปริมาณไปนะคะ หรือตามชอบเลยเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะคะ แล้วแต่ความชอบเนาะ แล้วทีนี้ก็ตามต่อด้วยพริกแห้ง อันนี้เป็นพริกแห้งนะ แม่โอ๋ใช้อยู่15เม็ด แล้วก็กระเทียม5กลีบ ตำ โขลกให้ละเอียดนะ ให้แตกเข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำปลาร้าของเรานะ ผสมรวมกันเลยนะ เนี่ยนะ ช้อนก็ใช้ช้อนนี้นะคะ ในการตวงนะ ไม่ได้ใช้ช้อนตวง ส่วนผสมขนมนะ อันนี้เป็นกับข้าวนะคะแม่โอ๋ก็จะคนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็พอเข้ากันดีละ แม่โอ๋ก็จะตามต่อด้วยถั่วฝักยาว อันนี้ตามชอบเลยนะคะ ใครจะหั่นเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นปลาหมึกนะ ปลาหมึกลวกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วใครจะใส่หมูสับกุ้งสด ไข่แดงเค็มหรืออะไรก็ตามชอบเลยอันนี้นะคะ และอันนี้ก็เป็นขนมจีนแม่โอ๋ซาวน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ซาวน้ำเพื่ออะไร เพื่อไม่ให้เส้นเขา ติดกัน มันจะ เวลามันติดกันแล้วก็มันจะอืดง่าย เวลาเราเอามายำนะคะ ต้องล้างน้ำยางเขาออกก่อนนะ แล้วตามต่อด้วยมะเขือเทศนะคะ อันนี้ก็ตามชอบเหมือนกันนะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยนะ แล้วก็อันนี้เป็นหอมแขกนะ แม่โอ๋ใช้1หัวใหญ่ๆนะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ตัดออกไปนะคะ และอันนี้เป็นผักชีฝรั่งนะ ใช้อยู่สัก3ต้นนะคะ แล้วผสมให้เข้ากันนี่นะ ถ้าเกิดใครชอบผงนัวหรือผงชูรสนะคะ ใส่ไปได้เลยนะ ไม่มีปัญหานะ ใส่มากนัวมากแซ่บมากนะคะ แล้วก็เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ พอเข้ากันดีแล้วนี่นะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันเนาะ แม่โอ๋ก็ขอจบคลิปเลยแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอ๋ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ